กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 22 กุมภา ครั้งที่ 50 ตอนที่ 2 บทที่ 8 บทธรรมจักกัปปตนวสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Te te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, ayaṃ piyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกปทาปฏิยังโขปานีทังทุกขังอริยสัจจันปริญญาเยนติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกตังโข ทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิ ตังโขปานีทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังวายีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทังทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังชัญญากติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังจันติสันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจจังเอวันตติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจจังเอวันตติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิยาวากีปัญจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตสาวกายังยถาภูตังยนะทัตตนังนะสุวิสุทังโหติเตวะตาวะภิกขเวตถาวเกโลเกตมะเกตมะเกตตมานิยาปจายะตภวามนานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปยาสิงยโตจโกเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตคังสวาคังยถาภูตังญาณทัตตนังสุวิสุทังโหติอาคังภิกขเว สมตเทวเกโลเกสมเกธรรมเกตถามานิยาปชาตเทวานุสายานุสังธรรมาสโพธิอภิสัมพุโตปชาสิง ญาณจาปนาเมตตนังอุตมังอุปาเววิมุตติยากันตมาชาตินติธานิอุนันทโวติเวทิมโวจะภควาสมานาปัจจวัคคียาภิกขุภวโตปาติตังอภินันทุงอิมามิจาปนาเวทยากลามัสมิยามเนอายสโมโคทัญญสาวิสัยวิลามลังธรรมะจักขุอุทาปฏิยาริจังสัสุมาธัมมังสัมมตังนิโรธรรมติปวัติเตจะภวตาธัมมาจเกกุมมาทาวาสตานุนาเวสุงเอตัมภควาตาบาลาติยังอิตปเนติกเตอนุตตรังธัมมจักกังวัติตังปะปติยังธัมมะเนอามุนาเวเตนะมาเนนาภุมุนาเกจติวะก็สมิงพุทธนังเทวนังตตุวาต มหาราชิกาเทวตาละนาเวสุงจตุมหาราชิกาเทวนังตตุตวาเตวะทิตังเทวะตตุนาเวสุงตวะติสานังเทวนังตตุวาเทวาเววาตตนุมาเวสุงยามนังเทวนังตตวาตุติตาเทวาตตนุนาเวสุงติตานังเทวนังตตวานิมารติเทวาตตนุนาเวสุงนิมารติเทวาตตนุนาปรินิตติเทวาตตนุนาเวสุงวานิเวตตวา วันตินังเทวาตตุวาบามายิกาเทวาตนุนาเวสุงเอตัมภควตาภควาตา กาลาติยังอิติปเนภิกขเยอนุตตรังธรรมจักกังอวัติตังอปปติยังธรรมเนปารมมาเนนะเทวาเทวาเทวาเน วามา เนนะวาพมมุนาวาเกนะจิโลกันวันติจาเตนะเกนะตาเตนะมุเตนะยวะพัมมโลกาตโตอัมบุญสันทันจิยยัญจาตตตโตเสโลกาตุตุตัมปัมปีตกัมปัมปีสัมปเวทิอาปานาโนจโลอาโลโอภาโสโลเกปตุระโหติจเมวะเทวนาเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสิวัตโพโกทัญโยโยยาสิวาตโกโพทันทัญโยติอิทิหังยนัตตโมโตทัญญันสายาโกทัญโยเทววะนามังอโหสีติ